สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC ทุกท่านครับ มาแล้วครับ คำชะโนด ใบตรวจเรียงเบอร์ครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับ ก่อนจะไปรับชม ฟังคำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกคณาจารย์ มีเข้า มีหลุด ใช้เป็นเพียงแค่แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาเบิ่งมาวิเคราะห์พิจารณาไปนำกันครับ กับใบตรวจเรียงเบอร์คำชะโนดครับ งวดนี้ให้มาครับ งวด 1 กุมภาพันธ์ครับ มี 9 กับ 7 ครับ 94 96 98 07 17 27 ครับ หรือจะจับใส่เป็น 64 84 ได้ครับ งวดที่แล้วหลุดครับ สำหรับปกใบเรียงเบอร์คำชะโนดครับ งวดนี้อาจจะเข้ามาก็ได้ครับ มาเบิ่งรวยรวยครับ รวยรวยงวดที่แล้วก็หลุดครับ งวดนี้มี 6 กับ 4 ครับ เดินดีเดินยาวครับ สำหรับเซียนนิยมครับ มี 7 กับ 4 ครับ งวดนี้ชนกันที่ 4 ครับ เซียนนิยมกับรวยรวยครับ เทพทันใจมี 2 มี 5 มี 8 ครับ มณีนาคราชครับ เด่นสุดคือ 79 78 ครับ ส่วนรากมะเดื่อครับ เดินดีเดินยาวครับ สำหรับรากมะเดื่อครับ สองตัวมาตัวครับ หรือจะมานำกันได้ครับ 25 26 59 50 ครับ มาคู่ครับ มี 2 4 2 3 ครับ มาเบิ่งจุดฮิตครับ พญานาคครับ โดยเฉพาะเลขเด่นครับ 94 ครับ งวดที่แล้ว มานำกันเลยครับ งวดนี้จะมานำกันอีกบ่ครับ 94 ครับ สองตัวมี 19 39 04 34 ครับ ส่วนถ้ำบาดาล เลขตัวเก่าครับ มี 4 กับ 5 ครับ 42 52 48 58 ครับ สี่แฉกครับ มี 35 36 เด่นสุดคือ 3 ครับ 37 38 936 937 ครับ ส่วนเต็งหนึ่งมี 22 29 20 ส่วน 9 มี 92 99 90 ครับ 01 02 792 709 ครับ มาเบิ่งครับ โคตรฮิต มี 5 มี 6 มี 7 ครับ 55 56 57 65 66 67 75 76 77 ครับ มันเป็นเลขหยังครับ เพื่อเอฟซีเอาไปเบิ่งวิเคราะห์อีกหนึ่งครับ วันศุกร์ 17 พบค่ำครับ มี 6 65 67 ครับ สามตัวนี่มาตัวครับ ให้เอฟซีเอาไปเบิ่งวิเคราะห์ครับ มี 6 มี 5 เพื่อจะมาคู่กันครับ ปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมาครับ งวดนี้มี 5 มี 9 มี 6 มี 7 ครับ งวดนี้มีสี่ตัว งวดนี้ถือว่าหลายตัวครับ สามตัวก็มีแค่ 7 5 6 ครับ มาเบิ่งครับ เลขยามเช้าครับ งวดที่แล้วจับเอารากมะเดื่อครับ มาจับใส่ให้เอฟซีครับ เอา 1 กับ 4 ครับ 5 งวดนี้บ่ค่อยมาครับ ก็มีเข้าครับ สี่ห้างวดค่อยเข้ามาเทื่อหนึ่งครับ สำหรับเลขเด่นยามเช้าครับ เลยเอา 1 กับ 4 ครับ 8 นี่คือเลขมักส่วนตัวครับ 81 84 รากมะเดื่อครับ มี 2 แต่ว่าชนที่ 5 เลย ผมเลยคัดเอาแค่ 2 ตัวเดียวครับ ได้ 21 กับ 24 ครับ 21 24 ครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ส่วนมากจะมาบนครับ เลขประกบ 4 กับ 1 นี่ถือว่าแม่นครับ หรือจะเอามาใส่ครับ 91 94 ได้ครับ หรือมานำกันได้นะครับ งวดที่แล้วมานำกันเลยนะครับ เลขเด่นสองตัวครับ สำหรับพญานาคครับ เดินดีเข้าบ่อยครับ สำหรับเลขพญานาคมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ งวดที่แล้วครับ ให้ 7 กับ 9 ครับ ไปบนครับ งวดนี้ครับ 9 กับ 4 ครับ ให้เอฟซีเอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับ ชนครับ 9 ครับ อันนี้มี 9 มี 6 มี 7 ครับ ที่เลขเด่นๆ เห็นชัดครับ พบค่ำครับ 6 5 7 ชนที่ 4 ครับ งวดนี้ผมว่าเลข 4 น่าจะมา เลขประกบครับ มี 4 มี 3 รากมะเดื่อมี 9 กับ 5 ครับ แต่มักส่วนตัวคือ 2 ครับ โคตรฮิตเลขเด่นมี 5 มี 6 มี 7 ครับ โคตรฮิตเลขเด่นนี่ก็ถือว่าเข้าบ่อยครับ ผมว่า โดยเฉพาะเลขเด่นครับ เลขประกบ เข้าแน่หลุดแน่ครับ จะเอาโคตรฮิตมาจับใส่กับพญานาคบ่ครับ แล้วแต่มุมมองของ FC ครับ เพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์พิจารณาไปอีกเหลี่ยมหนึ่งมุมหนึ่งครับ แต่เลขที่น่าจับตามองที่สุดเท่าที่ทำมาครับ มีพญานาคครับ กับเลขประกบ พบค่ำครับ 14 52 รากมะเดื่อครับ ที่ถือว่าเดินดีเข้าบ่อยครับ เลขประกบครับ โคตรฮิตนี่ก็ถือว่าเข้าบ่อยครับ เลขเด่นครับ มี 6 ครับ งวดนี้สิเด่นๆ กับ 7 เด่นสุดคือ 6 ครับ สำหรับโคตรฮิต ก็ขอขอบคุณ FC ครับ ที่เข้ามารับชม มาติดตาม ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภ มั่งมีสีสุขครับ สวัสดีครับ